สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับคันนี้มีซันรูฟด้วยครับมาชมค่าย เอ็ม จี ดูบ้างนะครับคันนี้เครื่อง พันห้าร้อย ปี สองพันสิบแปด ตัวท็อปมือเดียวป้ายแดงครับสภาพสวยเดิมโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบนะครับสีสวยๆนี่เลยครับชมดูได้นะครับนานๆผมจะรีวิว เอ็ม จี นะครับบอกเลยว่าต้องสวยและคุ้มค่าแน่นอนนะครับคันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน สี่พันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ รถสวยตัวท็อปสุดนะครับ มีซันรูฟนี่เลยครับ ราคาสภาพน่าสนใจมากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ขับเที่ยวปีใหม่สวยๆเลยครับ คันนี้ซันรูฟโรงงานนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส Disc Brake นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ตามรีวิวใน YouTube นะครับสำหรับผมคัดเช็คสภาพ รับรองว่าแจ่มแน่นอนนะครับข้อมูลหาได้ทั่วไปนะครับ แต่ถ้าสภาพรถผมหาให้ครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยนะครับ เบาะหนังสวยๆงามๆนะครับ มีซันรูฟเป็นตัวท็อปปี สองพันสิบแปด มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร เข้าศูนย์ตรงเป๊ะนะครับ ดูแลมาดีมากๆ ใครที่สนใจเข้าใจและถูกใจนะครับ มาชมมาเช็คทดลองขับด้วยตัวเองเลยนะครับ รถสวยมากๆนะครับ เอ็ม จี ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจในตอนนี้นะครับ เนื่องจากสภาพและราคาและก็ปีถือว่าน่าสนใจสุดๆนะครับ และอีกอย่างหลายคนอาจจะไม่มั่นใจใน เอ็ม จี นะครับ ต้องบอกเลยว่า เอ็ม จี เปิดมาในเมืองไทยหลายปีแล้วนะครับ มีคนใช้งานอยู่จริง แล้วก็สามารถจะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกใหม่ๆได้อย่างแน่นอนนะครับ ท่านเข้าไปศึกษาตามแฟนเพจแฟนคลับ เข้าไปใน YouTube นะครับ มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงนะครับสำหรับผมรีวิวเฉพาะในส่วนของสภาพรถนะครับ เราคัดรถสภาพสวยๆ มาให้สมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คให้นะครับ รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอน ราคาสุดคุ้มนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถปี สองพันสิบแปด มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ ออปชั่นครบ ออปชั่นดีมากๆนะครับ สำหรับ เอ็ม จี สนใจโทรเจรจาสอบถามมาชมมาเช็คทดลองขับนะครับ รถสวยมากๆครับคันนี้